1 นาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกมีภารกิจในการกำกับดูแลสถานตรวจสภาพรถหรือตรอ.ทั่วประเทศ โดยเข้มงวดกวดขันตรวจสอบรถบรรทุกและรถโดยสารทั่วประเทศ ไม่ให้ปล่อยควันดำเกินกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่กฎหมายกำหนด หากตรวจพบผู้ฝ่าฝืนให้ลงโทษอย่างเด็ดขาด เพื่อให้การแก้ไขปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ที่เกิดจากภาคขนส่งมีความยั่งยืน กรมการขนส่งทางบกได้เพิ่มมาตรการเข้มงวดการตรวจสภาพรถยนต์ของสถานตรวจสภาพรถโดยควบคุมดำเนินงานแบบเรียลไทม์ผ่านกล้อง CCTV เพื่อให้เป็นไปตามกฎระเบียบที่ทางราชการกำหนด และมีแผนที่จะยกระดับเครื่องมือตรวจวัดควันดำของสถานตรวจสภาพรถให้มีคุณภาพสูงยิ่งขึ้นครับ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม